สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thunya Craft Studio นะคะ วันนี้เราจะมาทำ Quilling Heart นะคะ ลงในขวดแก้วน่ารักน่ารักแบบนี้ อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษ quilling ค่ะ มีไม้ม้วนนะคะ มีกรรไกร มีกาวปากแหลมค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็เลือกสีกระดาษที่เราชอบใจนะคะ เดี๋ยวเราจะพันเป็นรูปหัวใจให้ดูค่ะ วันนี้เราใช้กระดาษ ห้า เซนติเมตรนะคะ เราจะทำรูปหัวใจที่ไม่เท่ากันนะคะ มีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กค่ะ ฉะนั้นเราก็จะตัดความยาวไม่เท่ากันค่ะ เริ่มต้นจากการพับครึ่งหนึ่งนะคะของความยาว และม้วนเข้ามาทีละข้างค่ะ ม้วนถึงจุดกึ่งกลางแล้วให้บีบนิดนึงนะคะ กระดาษจะได้ไม่คลายตัวค่ะ หรือถ้าคลายตัวก็จะออกไปแค่นิดเดียวค่ะ แล้วเราก็ม้วนอีกด้านหนึ่งลงมาค่ะ เสร็จแล้วจับให้ได้รูปร่างนะคะ แล้วก็ติดกาวด้านบนค่ะ เดี๋ยวเราทำให้ดูอีกครั้งชัดๆนะคะ ทำไปพร้อมกันได้เลยค่ะ ติดกาวเสร็จแล้วก็วางให้มันแห้งก่อนนะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้งานค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรามีหัวใจที่เราพันมาเรียบร้อยแล้วและแห้งเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาใส่ขวดโหลกันเลยค่ะ วันนี้เราทำหลายๆสีนะคะ ใครอยากได้เต็มขวดก็ทำกันให้เต็มขวดเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มทำปิดฝาขวดกันนะคะ วันนี้เรามีผ้าลายจุดค่ะ ตัดให้ยาวกว่าฝาขวดนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาโบเตรียมไว้ค่ะ ตัดโบออกมาให้ยาวพอที่เราจะพันนิ้วได้นะคะ อย่าเพิ่งตัดสั้นเกินไป เดี๋ยวเวลาผูกโบเนี่ยมันจะลำบากค่ะ เราเริ่มจากการหาจุดกึ่งกลางนะคะ พับทบเข้ามาค่ะ พอได้จุดแล้วเราก็เอานิ้วมาร์กไว้นะคะ วางตรงกลางฝาขวดค่ะ เพื่อให้มันง่ายเราก็ใช้ยางรัดฝาขวดไว้นะคะ จัดด้านข้างความย่นให้กระจายตัวดีค่ะ แล้วเราก็เอาโบที่เราเตรียมไว้มาผูกทับเลยค่ะ ผูกเงื่อนตายในรอบแรกนะคะ จะได้ไม่เลื่อนไหลค่ะ เมื่อผูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาหนังยางออกค่ะ จับชายให้สวยงามนะคะ แล้วเราก็ตัดส่วนที่เกินออกค่ะ ค่อยๆเล็มทีละนิดค่ะ ให้ระดับเท่ากันดีค่ะ เมื่อเรียบร้อยดีแล้วเราก็มาผูกโบค่ะ และตัดชายโบให้ความยาวเหมาะสมตามที่เราต้องการค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นของขวัญได้ในทุกโอกาสนะคะ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ